อันนี้มันไว้ศาลพระภูมิเจ้าตี่ครับ ศาลตาศาลยาย ปกปักรักษาดูแลสถานที่นี้นะครับเนาะ นี่ปี่น้อยเอา เราหายไก่กูมา มาไหว้มาสา ทำมาหากินค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวย ครับโอ้ ดูลมเย็นเป็นสุข โอ้มีผึ้งหลวงเกาะอยู่พุ่น อ่ะ ตายายกินข้าวกินน้ำนักๆเด้อ หาไก่หาผลไม้หลากไม้มาฮื้อ โอ้มีผึ้งหลวงอยู่บนพุ่น ลมเย็นดีขนาด ผึ้งหลวง อันนี้ก็ไทยเป็นเหล็กเด็ด นานไก่ก็ได้แล้วครับ ไก่ซากเจ้าตี่ครับปี่น้อยจะยำไก่ซากเจ้าตี่ครับ มาฉีกกันเลยครับ เราซากเจ้าตี่ที่ไหนเอามา <laughs> จะเป็นลูกจ้างแล้วอ้าวแต่แต่โอ้พอได้ครับ ไก่เมืองครับไก่เมือง เดี๋ยวจะยำใส่พริกลาบล้ำๆนะครับเนาะ อ๋อเด้อโอ้ ยำไก่บะใส่ปีก็ถ้าจะล้ำอยู่ก้าเนาะ อ่า เพิ่นว่าอันซากเจ้าตี่นี่กินบะเมาจังจังจังแต่บ่ <laughs> ยำไก่ซากเจ้าตีครับอ่าเซียวเออร์มาโอ้มีเด็กเสิร์ฟสาวเสิร์ฟพร้อม
พ่อเป็นเจ้าเอิญใครให้
อ้ายมามันมัน อ่าโถ่ <laughs> เพื่อเล่นหัวกันไปนะครับเนาะ สองตัวครับ กินนำๆเลยเจ้าตี้ถ้าจะกินอิ่มกินเต็มแล้วเนาะ นี่ กระดูกบะต้องบ่หรือว่าแง่นไผ่แง่นมัน ว่ากันไปนะครับเนาะ เด้อ เขาเป็นปอกควานี่ครับกับปากตึงต้องเงียบเงียบ <laughs> เฮ้ยเนาะ ผีเจ้าตีก็ไทยจะเมา ผีหัวเขียวไทยจะเมาวันนี้นะ มันมันมัน ดอก โอ้พอขาไก่ แน่นจัดครับไก่เมืองดอก มาชลบุรีนี่ไก่ตายหลายตัวพ่อง พอดีในส่วนนั้นปีเปิ้นนี่เลี้ยงไก่เมืองไว้พอดีครับ ดอกโอ้พี่น้องครับ กระดูกเขาบ่เอาบ่ขี้ข้านแง่นเนาะ ไก่เมืองนี่มันตึง สุดๆล่ะครับกับข้าวบ้านเฮานี่ยำไก่เมืองนี่ <coughs> ยำไก่บ่ใส่ปีนะกินได้อยู่ก้าเนาะ ใส่ปีกันล่ำครับ โอ้ จีนขาวเจาะโพะนี่ไทยไก่เมสาวนี่ครับเนาะ รุ่นครบดังป๊อบนี่ <coughs> สองตัวครับเล่าไห่ไก่กู้ครับเจ้าตีเมาแอะเมาแอนอยู่ปะ <laughs> โอ้สุดยอดละ อันนี้หัวโอ้นี่ทำเอาอะเนาะ เอาแบ่งกัน เดี๋ยวฉีกไก่กั้มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มา พี่น้อยตั้งน้ำเดือดทาไว้นี่แล้วครับ ไก่มาใส่เลย อืม ไม่ต้องลีลามัน กดลงน้ำนี่ปล่อยมันเดือดโป๊ะๆนี่ครับ กินบะลายใส่น้ำบะลายครับ นี่ครับ กินสองสามคนครับ ช่วงตีล้อไก่ห้อนก็ ต้นหอมผักป้อมใบหอมครับ หั่นซอยไว้ครับ ผักไผ่ ยำไก่อย่างฮื้อขาดนะครับเด้อ มีพริกลาบปี่หน้อยกับตึงเหมาะละครับนี่พริกลาบ ใส่ยำไก่ ยำหนังยำกลุ่มงัวกลุ่มควายเหมาะขนาดครับลองซื้อไปจิ้มพอครับเด้อ อ่าผักไผ่หอมดวนต้นหอมผักป้อมไม่หอมมันเฮานะครับผักไผ่หอมดวนใส่หลายๆครับ ยำไก่นี่เด็ด น้ำพริกลาบนี่
ด้วยปาก
อ่ามันเดือดตัวอีครับกับป้อแล้วครับปิดแก๊สได้เลย ปิดแก๊ส อ่ะมาปรุงรสกันครับใส่ชูรสไปเห็นน้อยใส่รสดีไปเห็นน้อยครับ นี่ พริกลาบ พริกลาบปี่หน้อยเผ็ดเลยครับเด้อทักใดสั่งใดครับอินบ็อกเพจมาได้เลย กับข้าวเหนือทำง่ายๆครับนี่ อ๋อมันจะเผ็ด ค่อยใส่จิ้มใส่จิ้มครับ ใส่ชูรสไปเหี่ยน้อยมีพริกลาบปี่หน้อยแล้วใส่ชูรสไป ผักไผ่หอมดวนต้นหอมผักป้อมใบหอมมันหอมใส่ไปครับ ใส่หลายๆผักมันหอมครับ ต่อเอ๊ก็ได้แล้วครับ ได้ใส่น้ำปลาเตียก้าได้สองแก้วได้ลืมอ่ะสวกไปครับ ระวังเค็มครับ ใส่น้ำปลาสองรอบก็ยุ่งเลยพี่น้อง <laughs> เหมาะขนาดครับดูโอ้โหยำไก่ไม่ต้องใส่ปีครับ ยำไก่ใส่หัวปีก็ล้ำไปแหมยั่งนะครับเนาะเพิ่มปริมาณเนาะ วันนี้เขากินบะลายคนไก่ล้วนๆปะอันใดกับไก่ ถ้าใส่ปีมันจะวาวนะครับ <laughs> มันจะวาวอันใดไก่อันใดปีโม หั่นขาวโยงยงยงงำใส่งำใส่ <laughs> โอ้โหเหมาะขนาดครับ มันตึงล้ำครับใส่มีพริกลาบไปหน่อยแล้วใส่ตึงล้ำเดี๋ยวจะมีเมนูแกงอ่อมจิ้นแหมหนึ่งเมนูครับแต่ว่าเนี่ยเปิดกินติดใจครับแกงอ่อมจิ้นแหมหนึ่งเมนูครับ อ่ะ คนตำน้ำพริกเนี่ยอย่างกินแถม
ตำน้ำพริกแกงออมอีกแล้ว
แกงอ่อมจิ้นเนาะ
คนติดใจแต่คนว่า
แต่ว่าเนี่ยลำ
วันล้ำ
โอเค
วันล้ำสุดยอด
<laughs> นึกว่าเมาสุดยอด <laughs> อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยยำไก่ครับ ยำไก่ไม่ได้ใส่ปี มาเด้อครับมากินด้วยกันครับ เอาลำๆนะ แกงออมจิ้นแต่ว่าติดอกติดใจนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย
ลำสุดยอดแล้วแกงอ่อม